ต้องบอกว่าในส่วนนี้เขาทำการต่อเติมขึ้นมาชั้นบนเลยนะครับ แล้วชั้นบนตรงนี้นะครับ กว่าจะขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าฐานล่างเนี่ยเป็นยังไง เอาเป็นว่าเอาไว้ท้ายคลิปจะเล่าฐานล่าง ดังนั้นเนี่ยถ้าชายหลังคาอยู่คานตรงนี้ ตัวฝ้าของห้องนอนก็อยู่ตรงนี้ เวลาคุณเดินคุณก็ต้องหมอบ มันก็จะเตี้ยมากๆคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหมโอ้สูงมากเลยคุณผู้ชมวายไม่รู้จะลงไปยังไงดูเห็นไหมบันไดที่ผมขึ้นมาเนี่ยบันไดไม้ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ผมไม่รอดนะครับ ฝากติดตาม <laughs> ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านภัทราพรสอง อ่างศิลา ชลบุรี หลังนี้อีกแล้ว ต้องบอกนะครับว่าหลังนี้นะครับ ครั้งที่แล้วเราถ่ายคลิปรีวิวของไม้แบบ Son of Wood นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนชั้นสองตรงนี้แหละนะครับ ในส่วนของงานต่อเติมนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้เขาทำสองชั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยคุณผู้ชม แล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็เทพื้นชั้นสองเป็นคสลนะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กตรงนี้เลย แล้วก็ทำหลังคาเสริมนะครับ ห้องชั้นล่างแล้วก็ห้องชั้นบนคุณผู้ชม ซึ่งในงานต่อเติมตรงนี้คุณผู้ชม ผมจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ชั้นสองก่อน เนื่องจากขึ้นค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็สูงพอสมควรเลย เราก็ไม่อยากจะขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็นคนที่กลัวตกเหมือนกันในงานก่อสร้างนะ ต้องบอกว่าในส่วนนี้เขาทำการต่อเติมขึ้นมาชั้นบนเลยนะครับ แล้วชั้นบนตรงนี้นะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าฐานล่างเนี่ยเป็นยังไง เอาเป็นว่าเอาไว้ท้ายคลิปจะเล่าฐานล่าง แต่ขอเล่าข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ด้านบนเนี่ยคุณผู้ชม จุดสังเกตในงานต่อเติม ผมจะอธิบายแบบนี้ว่าปัญหาและอุปสรรคนะครับ แล้วก็ข้อจำกัดของการทำสองชั้นเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง วันนี้คุณจะได้รับความรู้แบบเต็มๆเลยคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่ตรงที่ผมยืนอยู่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นด้านข้างของตัวบ้านคุณผู้ชม ต่อออกมาจากตัวบ้านตรงนี้ อันนี้คือตัวบ้านคุณผู้ชม นะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ดินเนี่ยเหลืออยู่ พอเหลืออยู่แล้วเป็นไง เราก็อยากจะใช้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ต่อออกจากตัวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อออกจากตัวบ้านเลยนะครับห้องนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องขนาดใหญ่เป็นหัวมุมนะครับแล้วต้องบอกว่าลงทุนมากคุณผู้ชมเสื้อผมอ่านะครับ เปรียบเทียบกันกับหลังนี้คุณผู้ชม ตอนนี้เรายืนอยู่บนชั้นสองนะครับของตัวอาคารนะครับนะหลังนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต่อเติมแต่พื้นที่ด้านข้างของเขามีน้อยนะครับ แต่หลังนี้พื้นที่ด้านข้างมีเยอะมากนะครับท่านเจ้าของบ้านก็จึงเลือกที่จะต่อเติมออกมา แต่ในการต่อเติมตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตได้นะครับว่าหลังคาเดิมทีของเขาเนี่ยจะเป็นหลังคาโมเนียซึ่งหลังคาโมเนียเนี่ยจะมีการ slope ค่อนข้างชันค่อนข้างดิ่งนะครับ ถ้ามองไปด้านนี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่าตรงนี้เป็นหลังคาโมเนียนะครับ เดี๋ยวจะให้ตากล้องค่อยๆเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นชายหลังคาเลยนะครับว่าเป็นหลังคาโมเนียคุณผู้ชม อ่าถอยไปอีกได้ไหม ได้ไหมอ่าเห็นไหม คุณสังเกตไหมครับว่าการ slope ของหลังคาเนี่ยนะครับ องศาในการ slope เนี่ยจะเป็นองศาที่ค่อนข้างชันนะครับ ถ้าเราทำหลังคาโมเนียแบบเดิมต่อออกมาในการ slope ของหลังคาเนี่ยนะครับจะต ต้องต่อจากอันเดิมพอต่อจากอันเดิมเสร็จเป็นไงแนวดิ่งของเขาจะมาจบตรงนี้เลยนะผมสังเกตนะเนี่ยถ้าถ้าดึงจากด้านตรงนู้นนะนะดึงจากปลายหลังคานะพอ slope ลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะประมาณตรงเนี้ยประมาณแขนผมเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยเต็มที่เลยดังนั้นเนี่ยห้องอันเนี้ยหลังคาก็จะอยู่ที่ชายหลังคาก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยถ้าไปอีกมันก็จะกดลงไปเรื่อยๆกดลงไปเรื่อยๆอาจจะมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ความเขาเรียกว่าความลึกของหลังคาอาจจะมาอยู่ประมาณตรงนี้เลยก็ได้ตรงตรงประมาณคานตรงนี้เลยอะดังนั้นเนี่ยถ้าชายหลังคาอยู่คานตรงนี้ตัวฝ้าของห้องนอนก็อยู่ตรงนี้ เวลาคุณเดินคุณก็ต้องบอก มันก็จะเตี้ยมากๆคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหม นะครับสมมติว่าชายหลังคาอยู่นี้ห้องนี้มันก็จะเตี้ยมากๆมันก็จะแบบ slope ตามมุมหลังคาลงมาคุณก็ต้องคานเอาตรงนี้ก็จะค่อยๆสูงขึ้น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 อ่ะพอนึกภาพตามผมนะดังนั้นเนี่ยในการที่จะต่อเติมชั้นสองเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนรูปแบบของหลังคาใหม่ คุณจะไม่ใช้หลังคาโมเนียแบบเดิมแล้วเนี่ยหลังคาโมเนียเหมือนบ้านหลังนู้นเนี่ยแบบเดิมเนี่ยจะไม่ใช้ละ จะต้องเปลี่ยนใหม่ คุณจะเลือกเป็นหลังคาเมทัลชีทหลังคาไวนิลได้หมดนะครับสองอย่างนี้ได้หมดเลยเพราะว่าหลังคาสองอันนี้ องศาในการ slope ของเขาเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่เยอะแค่ห้าองศาก็สามารถ slope ได้แล้วนะครับย้ำเลยนะไม่เยอะดังนั้นเนี่ยเราเลือกใช้หลังคาที่จะเป็นหลังคาที่มีความ slope น้อยแล้วก็ทำให้ฝ้าเพดานของเราเนี่ยนะครับมี space ที่เพิ่มขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ผมเอื้อมมือยังแตะฝ้าไม่ได้เลยนะแต่เมื่อกี้เป็นไง ถ้าถ้า ทำห้องที่สั้นลง ยอมให้ฝ้ามันเตี้ยลงแต่ถ้าคุณจะเอากว้างๆแบบนี้ไม่ได้ย้ำเลยนะไม่ได้เต็มที่เนี่ยถ้าชายหลังคามัน slope ลงมาเต็มที่ก็เนี่ยมือผมเนี่ยก็แตะฝ้าแล้วตรงนี้แล้ว นะครับดังนั้นย้ำหลายต่อหลายครั้งเลยว่าไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมไม่ได้ดังนั้นเราจะใช้หลังคาที่มีองศา slope น้อยย้ำเลยนะแล้วจะสามารถทำให้ฝ้าของคุณเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับห้องนี้ถ้าต่อออกมาแล้วต่อจากตัวบ้านเดิมคำว่าต่อนะย้ำนะไม่ได้สร้างใหม่นะต่อออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราจะใช้หลังคาที่ต่อจากตัวบ้านเดิมจะเป็นจะต้องใช้อันนี้คุณผู้ชม นะครับในการต่อเนี่ยคุณจะสามารถ สอดแผ่นเมทัลชีทเนี่ยเข้าไปข้างในเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำรั่วเวลาฝนตกหรือคุณจะสอดเข้าไปใต้ของโมเนียก็ได้ยัดเข้าไปแล้วก็ใส่ flashing นะครับกรีด flashing ยัดลงไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราออกแบบมานะครับยึดเหล็กเข้ากับตัวบ้านแล้วคุณผู้ชมสังเกตนะนี่เหล็กอาเสของเรานี่ติดกับตัวบ้านเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม เหล็กอาเสเราติดกับตัวบ้านเลยนะครับดังนั้นในการออกแบบแบบนี้เราสามารถยึดแผ่นเมทัลชีทชนกับตัวบ้านได้เลยแล้วก็ความลึกนะครับของชายหลังคาตรงนี้นะครับกับเมทัลชีทเนี่ยโอ้โหประมาณ ประมาณแปดสิบเซนได้อะ ดังนั้นแปดสิบเซนตรงนี้โอกาสที่น้ำจะย้อนเข้าไปเนี่ยมียากมากๆเลยอันนี้คือการติดตั้งหลังคาแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง เอาเมทัลชีทสอดเข้าไปแล้วยัด flashing ใต้โมเนียได้ไหมได้ได้เหมือนกันตรงนี้ก็น้ำไม่รั่วแน่นอนนะครับดังนั้นในการต่อเติมแบบนี้เราการันตีรับประกันหนึ่งปีเต็มๆเลยสำหรับน้ำรั่วไหลเลยดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยออฟฟิศเราอยู่กรุงเทพนะครับแต่เรามาทำถึงชลบุรีเราก็มาเก็บงานให้ที่ชลบุรี นะครับเราไปที่หัวหินนะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีน้ำรั่วหยดเดียวเราก็ไปเก็บให้ที่หัวหินดังนั้นลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเรื่อง after service หลังการขายเราดูแลเป็นอย่างดีถ้าใครมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วตอนนี้หน้าฝนด้วยนะ add ไลน์มาได้เลย เอส ที Care นะครับเดี๋ยวส่ง คิว อาร์ Code ให้นะครับเดี๋ยวส่ง คิว อาร์ Code ให้ใต้คลิปนะครับ add มาได้เลยใครเป็นลูกค้าเราเราดูแลให้คุณประทับใจมากที่สุดเลยนะครับโอเคต่อมาคุณผู้ชมเข้าใจเรื่องระบบหลังคาแล้วนะทีนี้ระบบฝ้า ฝ้าเนี่ยมันก็ต้องล้อตามหลังคาอันเนี้ยเราทำเป็นฝ้าฉาบเรียบก็ได้แต่ว่าอะไรรู้ไหมแต่ว่าช่องระหว่างหลังคากับฝ้าเนี่ยมันจะเล็กมากๆเลยนะถ้าคุณเอาช่องใหญ่เป็นไงระหว่างพื้นถึงฝ้ามันก็จะเตี้ยดังนั้นเราก็จะขยับฝ้าของคุณให้เป็นช่องเล็กติดไฟได้ไหมไฟดาวไลท์ยาวขนาดนี้ไม่ใช่ดาวไลท์เรามีแบบบางๆ ไฟสว่างด้วยบางด้วยไม่ต้องทำช่องฝ้าลึกๆด้วยดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยเรามีดาวไลท์แบบบางๆให้คุณด้วยดังนั้นเราดูแลคุณเอาใจใส่คุณทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่ะทีนี้รู้กันคร่าวๆแล้วเรื่องของที่ผมไปอ่ะรีวิวมาของไม้แบบ Son of Wood เนี่ยนะครับอันนี้คือไม้แบบของเขาเลยถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆเกี่ยวกับ Son of Wood ตรงนี้นะครับเราจะนะครับแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับคุณสามารถไปย้อนดูได้นะครับของ Son of Wood นะครับเป็นไม้แบบอันนี้เลยนะโอเคชั้นสองหลักๆเนี่ยผมก็จะอธิบายคร่าวๆประมาณนี้เรื่องหลังคาแล้วก็เรื่องความสูงนะครับตรงนี้ถ้าเป็นงานต่อเติมเราทำได้แต่คุณต้องยอมรับได้ก่อนนะ แต่หลังคาเป็นเมทัลชีทเป็นไวนิลก็จริงคุณสามารถเลือกสีที่ใกล้เคียงกับหลังคาเดิมได้ถ้าเป็นหลังคาสีนี้ขาวๆแบบบ้านนี้โอ้โหมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามีสีแปลกๆออกไปเราจะแนะนำให้คุณเลือกใกล้เคียงกันเพราะว่าเวลามองภาพรวมนะครับจากภายนอกแล้วมันจะได้สวยงามนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชั้นสองเดี๋ยวพามาดูความสูงคุณผู้ชมกลัวมาก มองไปดิ โอ้สูงมากเลยคุณผู้ชมวายไม่รู้จะลงไปยังไงดูเห็นไหมบันไดที่ผมขึ้นมาเนี่ยบันไดไม้เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ผมไม่รอดนะครับฝากติดตาม <laughs> ติดตามผมด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะลงไปยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างแล้วเดี๋ยวไปถ่ายด้านล่างให้ดูกันนะครับอ่ะตามมาครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการนี่เลยนะครับเราก็ ลงไปจากชั้นสองเนาะเมื่อสักครู่ใครเห็นบันไดอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับชั้นล่างเนี่ยเราสามารถกำหนดความสูงนะครับตั้งแต่พื้นนะครับ ถึงฝ้าได้เลยอันนี้สูงมากนะครับสังเกตได้เลยสูงมากนะก็เอาว่าจบฝ้าได้ขั้นต่ำก็คือสองเมตรห้าสิบขึ้นไปแล้วแต่คุณจะกำหนดแต่ปัญหาก็คือถ้าคุณทำคานต่อขึ้นไปสูงเกินนะครับพื้นข้างบนของคุณเนี่ยก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าเวลาคุณเดินคุณก็จะมีธรณีกั้นดังนั้นเราดูแลให้เป็นพิเศษเลยก็คือให้พื้นมันเสมอกันมันต่อกันโดยที่ไม่เกิดปัญหานะครับแต่ถ้าบางหลังมันจะต้องบังคับจริงๆนะครับก็ ขึ้นอยู่กับท่านเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่ส่วนมากมันจะไม่สามารถดัดแปลงอะไรได้เยอะนะครับ ในการต่อเติมออกมาจากตัวบ้านเดิมนะ แต่ถ้าคุณต้องการนะครับ ต้องการว่า เนี่ยคุณได้เหมือนบ้านใหม่อีกหลังนึงเลยคุณผู้ชมพอเข้าใจไหมอันนี้เหมือนคุณได้บ้านใหม่อีกหลังนึงเลย ในการที่จะทำบ้านแบบเนี้ยหนึ่งหลังเนี้ยขึ้นไปสองชั้นแบบเนี้ยใช้เงินค่อนข้างเยอะเลย ถ้าทำตั้งแต่ฐานรากเลยนะ ยิ่งบ้านที่ติดกับทะเลแบบนี้ด้วยนะครับนู่นมองสุดไปตรงนู้นคือทะเลเลยนะครับ ลมจะมาดีตลอดเลย ลมมาแรงตลอด ก็ต้องบอกว่าเข็มที่เราลงไปแหละหรือที่เรียกว่าไมโครไพล์นี่แหละ ก็ต้องลงไปให้ลึกจนถึงดินดาน หลังเนี้ยน่าจะเกิน ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ เราตอกลงไปแบบลึกมากๆเลย เพื่อที่จะป้องกันในการทรุดตัวของตัวอาคารนะครับ ในส่วนต่อมาคุณผู้ชม ถ้าคลิปที่แล้วนะครับ ใครได้ดูนะที่ผมได้รีวิว Son of Wood นะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เรา รีวิวตั้งแต่เสาเข็ม ตอหม้อ คานนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาด้านบนก็คือเสาปูน ขึ้นไปด้านบนอีกก็คือนี่เลยครับ คาน เป็นคานชั้นสองนะครับ คานชั้นสองเนี่ยนะครับ เราวิ่งค่อนข้างถี่เลย แล้วก็ต้องบอกว่าโครงสร้างที่เราออกแบบเนี่ยนะครับ พยายามให้โครงสร้างอันนี้ไม่กระทบต่อโครงสร้างของตัวบ้านเดิมนะครับ สังเกตได้นะครับ ตรงนี้ที่เราทำการเอาคานเนี่ยมาชนกับตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ก็ก็ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอามาชนกับตัวบ้านฉาบได้นะครับ เก็บงานได้ แต่โอกาสที่เกิดรอยแตกร้าวมีไหมตอบเลยว่ามี แต่ไม่ดึงตัวบ้านอย่างแน่นอน การันตีเลยไม่ดึงตัวบ้านบ้านไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เวลามันเกิดรอยแตกร้าวเกิดจากอะไร เกิดจากเสาเข็มอันนี้ที่เราตอกทั้งหมดเลยทั้งชุดนี้เลย กับเสาเข็มของตัวบ้าน นะครับ เวลาลงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการเหลื่อมมานิดนึงนะครับ การนับโบเขาแตกต่างกัน ความลึกมันก็ใกล้เคียงกัน แต่มันก็ไม่ได้ เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้อาจจะมีรอยร้าวเล็กๆบางๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ถล่มมาทับแน่นอน คุณสบายใจได้ในส่วนนี้นะครับ ผมกล้าการันตีให้คุณเลยนะ ก็เอาเป็นว่าบริษัทเรานะครับ ทุนจดทะเบียนหลักสิบล้านนะ ดังนั้นในการดูแลบ้านของคุณลูกค้าทุกๆคนเนี่ยเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับ ในส่วนนี้คุณผู้ชมดูเอาไว้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวงานเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีเวลามาชลบุรีนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตอนจบเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่าเมื่อคุณได้เห็นโครงสร้างตรงนี้แล้ว ผมคิดว่าคุณคงมั่นใจแล้วแหละว่าความแข็งแรงเนี่ยมีอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายอยากฝากความรู้ไว้นิดนึงนะครับ เผื่อใครทำสองชั้นแล้วเกิดปัญหานะครับ ใครที่ต้องการทำชั้นสองเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบนี้นะครับ ถ้าแบบประหยัดเลยก็สามารถใช้ได้เลย แผ่นพื้นสำเร็จนะครับ ผมบอกให้เลยว่าหมู่บ้านจัดสรรร้อยละแปดสิบเก้าสิบไม่มีใครเทพื้นแล้วใช้แผ่นพื้นสำเร็จแบบนี้เกือบหมดนะครับ แผ่นพื้นสำเร็จตรงนี้นะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วด้านบนเราต้องทำการวางไวเมทแล้วก็เทท็อปปิ้งด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครจะทำห้องน้ำคุณไม่สามารถใช้แผ่นพื้นสำเร็จแบบนี้ทำห้องน้ำได้นะครับ ผมบอกเลยไม่ได้ เพราะแผ่นพื้นสำเร็จมันมีช่องว่างนะครับ แล้วก็มันมีการให้ตัว ให้ตัวคือมันสามารถขยับเขยื้อนได้ นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นการให้ตัวนะครับ ในส่วนนี้ถ้าจะทำห้องน้ำห้ามใช้แผ่นพื้นสำเร็จ ถ้าทำห้องน้ำควรที่จะทำการเทในแบบแบบนี้ อันนี้คือเราเข้าแบบนะครับ แล้วก็เทในแบบเลย เราจะเท หน้างานแบบเทสดเลยนะครับเทหน้างานตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดการให้ตัวในส่วนของห้องน้ำถ้าให้ตัวเมื่อไหร่จะมีโอกาสน้ำซึมน้ำรั่วไหลมานะครับตรงนี้ฝากไว้เป็นความรู้เลยใครจะทำชั้นสองถ้าผู้รับเหมาเอาแผ่นพื้นสำเร็จทำห้องน้ำให้นะครับบอกเขาว่ายกออกโดยด่วนต่อให้ทากันซึมแล้วก็ไม่อยู่ต่อให้มันเขาเรียกว่าทากันซึมแล้วมันให้ตัวมันมีการขยับยังไงมันก็เกิดรอยแตกร้าวน้ำมันก็จะซึม ดังนั้นแนะนำทำแบบนี้เทแบบนี้เลยพอเทแบบนี้เสร็จตอนเทผสมกันซึมด้วย ย้ำเลยนะตอนเทผสมกันซึมตอนปูกระเบื้องก็ใส่กันซึมด้วยนะครับจะได้หมดปัญหานะครับไม่ใช่บอกว่ากันซึมไม่ใส่เดี๋ยวผมใส่ยาแนวให้ยาแนวมันก็กันซึมได้ก็จริงแต่มันกันซึมได้ชั่วระยะหนึ่งเมื่อยาแนวหลุดล่อนเวลาคุณล้างห้องน้ำเนี่ยยาแนวหลุดล่อนเนี่ยก็จะทำให้เป็นไงน้ำมันก็จะซึมลงไปในร่องยาแนวนะครับแล้วน้ำก็จะซึมลงมาด้านล่างดังนั้นฝากเอาไว้แล้วกันเนาะโอเคเหนื่อยขออนุญาตพูดเสียงมีหลายโทนเหนื่อยมากเมื่อกี้ปีนลงมาเหนื่อยมากอ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเป็นรูปร่างหน้าตายังไงเดินออกจากห้องด้านข้างเรายังไม่ทุบผนังมันก็เลยเดินยากนิดนึงเดี๋ยวเราทุบผนังเสร็จแล้วก่อผนังเสร็จแล้วรูปแบบหน้าตาสวยไม่สวยอย่าลืมติดตามสำหรับบ้านหลังนี้ภัทราพรสองอ่างศิลาชลบุรีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนอย่าลืมถ้าอยากต่อเติม add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปดไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเถอะ